สนับสนุนโดยไทยแอร์เอเชีย
การเจออุปสรรคเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการทดสอบครั้งใหม่นะครับ มันก็เหมือนกับว่าเอาละเว้ยนะครั้งนี้โจทย์ใหญ่แล้วครับ เราถามว่าผมเจออุปสรรคเลยงานเข้านี่ผมว่าอันนี้คือรางวัลนะ
วันที่คุณตันทำธุรกิจไปเรื่อยๆแล้วเคยมีเจ๊งบ้างไหมครับ
เคยก็ที่ชลบุรีนี้ที่ผมบอกผมประสบความสำเร็จแล้วปี39หรือ40ฟองสบู่แตกผมก็เจ๊งเป็นหนี้100 ล้าน เคยจากที่ผมมีเงินกลายเป็นมีหนี้เนี่ยจากกู้แบงค์นะก็กลายเป็นกู้นอกระบบจากกู้ดอกเบี้ยถูกก็ดอกเบี้ยแพงขึ้นจนจุดๆนั้นบอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับเราต้องยอมรับความจริงก็เคยแก้ปัญหาอย่างถาวร หยุดการใช้หนี้แล้วเจรจา ยอมรับความจริงก่อนว่าเราล้มแล้วคุยกับเจ้าหนี้ทุกคนว่าเราหมดตัวแล้วนะครับเราล้มแน่นอนนะครับก็เคยขอประนอมหนี้ ตอนนั้นมันเหมือนนรกอะตื่นเช้าขึ้นมาทุกวันนี้นะ 3:30นี่แบงค์จะโทรมาแล้วไอ้เช็คที่ตีมานี่มีเงินเข้ามาไหม มันสมทบเข้าไปเรื่อยๆมันไม่ไหวมันขายทุกอย่างที่ไม่ก่อรายได้ นาฬิกาปากการถนะสร้อยเพชรของภรรยาผมที่ผมซื้อให้สร้อยเส้นแรกเลย I love you วันเกิดครั้งแรกที่ทั้งเส้นเป็นเพชรเลยขโมยไปขายก่อน ขายหมดแหละยกเว้นธุรกิจที่ทำรายได้
ที่ยังทำรายได้อยู่
มันก็จะทำให้ผมยังมีรายได้อยู่ที่ล้านหนึ่งเพราะผมจ่าย50 ล้านปุ๊บมันเคยสวรรค์ทันทีเลยเดือนต่อไปอะ รายได้กำไรของเรามากขึ้นด้วยทำไมเพราะอะไรไหมผมเอาทรัพย์สินที่ผมมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยขนไปขายหมดเลยถูกขาดทุนเท่าไหร่ก็ขายทรัพย์สินที่ไม่ก่อรายได้บอกขึ้น
พอถ้าเกิดขายทรัพย์สินที่ก่อรายได้หรือขายธุรกิจเท่ากับเราตัดช่องทางในการที่เราจะ
ตัดแขนขาเราที่จะโตหมดเลยเหมือนกับตัดต้นไม้อะคุณไปตัดล่างข้างล่างทิ้งปุ๊บมันโตไม่ได้เลยใช่ป่ะคุณตัดใบออกเนี่ยเดี๋ยวมันก็แตะใหม่ได้
เข้ามากรุงเทพมหานครคุณทันทำอะไรธุรกิจอะไรในเป็นประเทศแรกครับ
ผมมาทำร้านถ่ายรูปแต่งงานนะครับที่ทองหล่อซอย9ชื่อมาเลสตูดิโอเป็นสาขาแรกวันนั้นผมทำที่ชลบุรีมา10 ปีเต็มๆเนี่ยผมจบด้วยเป็นหนี้100 ล้านก็ทำให้ผมมีมุมมองว่าธุรกิจที่ผมทำที่ชลบุรีเนี่ยมันอาจจะผิดทางก็ได้เพราะว่าโอ้โหทำหลายแบบเลยผมก็ไปคิดเอ๊ะ MK อ่ะ KFC อ่ะแมคโดนัลล์มีธุรกิจเดียวเขาเปิดเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นนะ
เริ่มสนใจเรื่องของ
การจัดการบริการ
การ แบบเพิ่มสาขา
จะบริหารแบบสาขาภายในเวลา15 ปีผมทำร้านถ่ายรูปสูงสุดใน20 แห่ง
สิ่งหนึ่งที่ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องของการสร้างชื่อคุณตันน่าจะเป็นเรื่องของโออิชิวันที่ทำโออิชิตอนนั้นคิดยังไงครับ
ตอนที่ผมไปทำชลบุรีผมรู้สึกว่าโอ้ยผมทำแบบนี้มันเหนื่อยมากก็ทำแล้วโอ้โหเจออุปสรรคแล้วก็ผมว่าเจ๊งตอนนี้ผมจะทำแบบสาขาเยอะๆร้านถ่ายรูปผมก็เอาบทเรียนของคุณเหนือบอกว่าสิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอนร้านถ่ายรูปเมื่อ15
ครับ
ปีก่อนรุ่งเรืองมากเลยแต่เราเคยเห็นใช่ไหมว่าธุรกิจบางธุรกิจเนี่ย วัน
อยู่ดีๆมันก็วูบไปเฉยเลย
วุบไปเลยฟิล์มเดี๋ยวนี้ขายไม่ได้แล้วผมก็ย้อนกลับมาทำร้านอาหารอีกรอบหนึ่ง
ผมทราบมาว่าคุณตันเนี่ยยังมีติดนิสัยเหมือนตอนที่ขายหนังสือพิมพ์อยู่ผมได้ยินมาถึงขั้นแบบว่าขับอยู่เห็นคนกำลังดื่มน้ำชาเขียวยี่ห้ออื่นคุณตันจอดรถปุ๊บเปิดหลังรถอ่ะลองโออิชิดูให้ฟรีถึงขั้นนั้นเลยใช่ไหมฮะ
คือพวกนี้ ก็เคยทำนะครับ ผมเคยเจอผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกินชาเขียวยี่ห้อหนึ่งนะครับผมถามว่าทำไมคุณกินชาเขียวยี่ห้อนี้คุณเคยกินชาเขียวใช่ไหมบอกเคยแล้วตอนนี้คุณกินไหมก็นานๆก็กินทีบางทีก็กินแล้วทำไมวันนี้ถึงกินอันนี้พ่อเขาชอบโฆษณาเขาเข้าใจว่ากินแล้ว แก้มจะแดงนี่มันเป็นคำพูดอาจจะเป็น วิธีคิดเขาเล็กๆน้อยๆที่เรามาคิดเอ้ย ลูกค้าคิดแบบนี้นะ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับคุณตันทำธุรกิจมาทั้งหมดกี่ประเภทแล้วครับ
เทียบกับบริษัทใหญ่ๆผมมาเล็กนิดเดียวแต่ถ้าเทียบเยอะนี่นะผมทำเยอะมากทำครบทุกอย่างทำหลายอย่าง <laughs> ทำเยอะแต่ไม่ได้ใหญ่เลยครับ
ถ้าจนไปอสังหาริมทรัพย์ก็ยังทำ
ก็เคยถามว่ามันก็มีวิธีคิดจริงๆแล้วโอเคผมไม่ได้เป็นนักธุรกิจที่จะต้องทำธุรกิจไม่รู้จักพอนะก็เคยทำไปเรื่อยๆไม่พอวันหนึ่งผมพอมีเงินเนี่ยผมจะไม่อยากเป็นหนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดไว้
ครับ และสิ่งที่คุณตัน อยากจะแนะนำให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะทำธุรกิจในอนาคตเนี่ยคุณตันอยากจะแนะนำอะไรให้กับเขาครับ
เราเลือกเกิดไม่ได้บางทีเราเกิดมาโชคดีเราก็เกิดมารอเราเกิดมารวยนะครับเราเกิดมาเก่งเราก็มีโอกาสประสบความสำเร็จคนอื่นก่อนเท่านั้น
ครับ
เกิดมาจนเกิดมาโง่เกิดมาไม่หล่อไม่รวยไม่ได้แปลว่าอนาคตคุณ
จะไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่รวยอย่างแน่ๆทั้งหมดอยู่ที่เราคนที่ประสบความสำเร็จอย่างได้อย่างยาวนานตลอดชีวิตเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้และผ่านการฝึกฝนนานแล้วก็เป็นคนที่ไม่ประมาทไม่ลืมตัวเท่านั้นแล้วก็เป็นคนดีสำคัญมากๆเลย
สิ่งที่คุณตันทำมาตลอดเวลาตั้งแต่เด็กยกของจนวันหนึ่งกลายมาเป็นเจ้าของธุรกิจพันล้านเนี่ยคือคุณตันสู้มาตลอดสิ่งที่สำคัญคือเดินไปข้างหน้าแล้วก็สู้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 จนวันนี้คุณตันก็ได้ทำมาให้มันกลายเป็นแบบนี้ได้นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณคุณตันมากครับที่ให้เกียรติผมแล้วก็มาพูดคุยกับคุณตันนะวันนี้นะฮะขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากคุณเปิดครับน้องเปิดครับสวัสดีครับ ผมมีความเชื่อว่าปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นได้เสมอ ขณะเดียวกันผมก็เชื่อวิกฤตเกิดขึ้นได้เสมอเหมือนกัน ธุรกิจก็เหมือนกับพายเรือทวนน้ำถ้าคุณพึงพอใจคุณหยุดปุ๊บมันก็ถอยหลัง
จะเห็นได้ว่าการที่เขากลายเป็นเศรษฐีพันล้านในวันนี้ได้นั้นไม่ใช่เรื่องของโชคเลยนะครับ แต่เป็นเรื่องของความเพียรพยายามล้วนๆครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนที่มีความเพียรพยายามมากพอกับการทำธุรกิจของตัวเอง ผมเชื่อนะครับว่าในอนาคตข้างหน้าคุณก็อาจจะกลายเป็นเศรษฐีพันล้านเหมือนกับไอดอลของเราในวันนี้ครับ คุณตันภาสกรนทีหมดเวลาของรายการ